จนถึงตอนนี้แล้วนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยมีการ re-season นะครับผมหรือว่าเปิดซีซั่นใหม่มาราวๆเกือบๆหนึ่งเดือนละ สามถึงสี่ สัปดาห์แล้วนะฮะเพื่อนๆเดินเส้นทางตรรกะหรือเส้นทางจิ๊กซอว์ไปได้ไกลแค่ไหนแล้วครับผมผมเดินได้เกือบ หนึ่งพันหกร้อยเก้า แล้วนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเดินเส้นทางจิ๊กซอว์ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก้าวเพื่อนๆจะได้รับสกินระดับสีม่วงฟรีหนึ่งสกินเป็นสกินของ The Ripper ฮะมีชื่อสกินว่าอัศวินพงไพรนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็จะเล่นสกินนี้ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับผมแต่ก่อนที่ไปดูรูปเกมเนี่ยเราไปดูรูปร่างหน้าตาของเขาภายในเกมกันก่อนนะฮะโดยจากชื่อของเขาค่อนข้างจะชัดเจนมากๆฮะนั่นคืออัศวินพงไพรชุดของเขาจะเป็นชุดอัศวินสีเงินนะครับผมเป็นชุดเกราะเหล็กทั้งหัวตัวแขนและขาของเขาเป็นเหล็กเป็นโลหะทั้งหมดเลยนอกจากนั้นตัวของเขาฮะยังมีส่วนประกอบของพวกกิ่งไม้พวกเถาวัลย์ต่างๆอยู่ที่ตัวของเขาด้วยโดยเฉพาะกรงเล็บหรือว่ามือด้านซ้ายของเขาที่เป็นอาวุธของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเถาวัลย์แหลมๆนะครับผมอยู่ที่มือซ้ายนั่นเองฮะอาวุธของเขาก็ยังคงเป็นสายหมอกอยู่เหมือนเดิมชุดนี้มีความสวยงามมากๆทุกคนสามารถรับได้ฟรีเพียงเดินเส้นทางตะกะหรือเส้นทางจิ๊กซอว์ให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก้าวเท่านั้นเองฮะ และตอนนี้ผมพาทุกคนเข้าไปอยู่กันในเกมนะครับผมเรามาดูรูปเกมกันหน่อยฮะว่า The Ripper จะสามารถเก็บใครได้บ้างหรือเปล่าฮะตอนนี้เราอยู่ในด่านสวนสนุกแสงจันทรานั่นเองฮะ มาหาผู้รอดชีวิตกันก่อนตรงนี้มี skill หูเกิดขึ้นแล้วหายไปครับ เดินทะลุทางด้านของบ้านสองชั้นเข้ามาแล้ววาง Peeper ไปก่อนฮะ มองตรงนี้เหมือนจะมีสักหนึ่ง อี เอ นะครับผมเป็นทางด้านของคาวบอยหนุ่มตรงนี้มีแผงไม้ก็อยู่หลายแผงจังหวะนี้ตีเข้าไปก่อนแล้วโดนไปหนึ่งแผงครับเอาละฮะคาวบอยเจอคนแรกแล้วโดนตีไปค่อนข้างเร็วเหมือนกัน The Ripper ไล่ตามจี้ตูกันมาครับผม มีไม้ให้เล่นอยู่พอสมควรนะสำหรับคาวบอยตรงนี้รอชาร์จของสายหมอกในมือแล้วยังไงพับไม้กันไปสำหรับคาวบอยทำลายไม้กันไปก่อนสำหรับ The Ripper ตรงนี้ทำลายไปอีกหนึ่งแผงครับ ไล่ตามกันต่อเลยนะครับผมโอ้โหถือว่าเจอไวอยู่เหมือนกันสายหมอกในมือนี่สัตว์ไปหมดแล้วแล้ววนอย่างนี้ยังไงแล้วครับผมแล้วตบเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นคาวบอยร่วงไปก่อนเป็นคนแรกเลยฮะโอ้โหถือว่าเก็บได้เร็วมากๆฮะสำหรับ Mobydick ฮะ และตรงนี้มีเก้าอี้อยู่ใกล้ๆจับนั่งมัตตสั่งกันไปฮะเราเห็นออร่าอยู่ไกลๆฮะ เป็นทางด้านของ perfumer หรือนักปรุงน้ำหอมฮะ เดินมาไล่ไปก่อนฮะอาจจะต้องวาง Peeper ที่บริเวณเครื่องตรงนี้ครับผมโอ้โหแล้วเครื่องไป พอสมควรแล้วฮะวาง Peeper ไปก่อนฮะ จะมีใครเข้ามาช่วยหรือเปล่านะครับผมเราเห็นหัวดุมๆตรงนี้เป็นทางด้านของต้นเรือ ช่วยกันขึ้นมาไปที่เรียบร้อยแล้วสายหมอกตีเข้าไปอีกหนึ่งแผลมีการสร้างประตูวับไกลแล้วตบทิ้งไปก่อนฮะทำลายแผงไม้กันไปฮะต้องโฟกัสคนเดิมกันก่อนนั่นก็คือเจ้าคาวบอยคนนี้ฮะ The Ripper ฮะใจเย็นมากๆฮะค่อยๆไล่แล้วตรงนี้มีการเหวี่ยงแส้ยังไงแล้วยังไม่ดึงครับผม The Ripper เดินวนกันมารอสายหมอกในมือแล้วพร้อมจะใช้งานจังหวะนี้แล้วตบร่วงไปเลยฮะเอาละฮะแล้วจะเป็นเฟสที่สองแล้วสำหรับเจ้าคาวบอยหนุ่มของเราฮะเก้าอี้ตัวดีตัวเดิมคนนี้เลยนะครับโอ้โหจับหน้ากันไป เดินเช็คกันหน่อยฮะวาง Peeper กันไปสำหรับ The Ripper ฮะเหมือนบริเวณสถานีหนึ่งฮะจะมีการรักษากันอยู่ฮะเป็นต้นเรือแล้วก็นักปรุงน้ำหอมแล้วทิศทางจากการวิ่งน่าจะขึ้นทางด้านของรถไฟเหาะแล้ว Jack The Ripper เดินมาแล้วตบร่วงไปเลยฮะอู้หูเป็นต้นเรือฮะ ขึ้นรถรางได้ก็จริงฮะแต่ไปได้ไม่ถึงฝั่งฝันครับผมโดนจับนั่งเก้าอี้อยู่ที่สถานีหนึ่งแล้วฮะโอ้โหนักปรุงน้ำหอมฮะ ขับรถไฟเหาะไม่รอเพื่อนเลยฮะเพื่อนร่วงอยู่ตรงนี้นั่นเองฮะ ต้องเช็คตรงนี้กันก่อนอาจจะต้องวาง Peeper เพิ่มเติมฮะ แล้วมองหาคนต่อไปแล้วครับผมโอ้โหแล้วเหลือสามคนกับสี่เครื่องฮะ ไม่ใช่งานง่ายของ Survivor กันแล้วครับ พยายามเดินหากันอยู่สำหรับ The Ripper แล้วเจออยู่ตรงนี้แล้วครับผมเป็น Priestess หรือนักบวชหญิงแล้วเดินมาจังหวะนี้แล้วตีสายหมอกไม่โดนฮะ นึกว่าเขาจะวนเข้ามาด้านในแล้วตรงนี้ The Ripper ฮะใจเย็นมากๆแล้วตบไปจังหวะนี้ไม่โดนเอาแล้วครับผมไล่มาอีกหนึ่งทีหงางแล้วคราวนี้ไม่รอดแล้วฮะ บาดเจ็บไปอีกหนึ่งแผลอีกหนึ่งคนครับผมแล้วตรงนี้ใช้นาฬิกาโพไซดอนรอส The Ripper ไล่ตามกันมาฮะมองในมือนี่สั่นไปหมดแล้วมีการพับไม้อย่างนี้แล้วยังไงฮะเดินวนเดินเช็คกันไปแล้วต้องตีสายบอกลองเช็คกันดูแล้วโดนไปด้วยฮะอู้หูแล้วต้นเรือฮะ ทั้งตกทางด้านของรถไฟห่อฮะแล้วก็โดนสายหมอกตีตอนหายตัวไปด้วยครับ แล้วต้นเรือบอกเลยว่านั่งรอบนี้บินแน่นอนเพื่อช่วยไม่ทันเฟสนั่นเองครับ Say goodbye ได้เลยนะครับผมเหลือสองเครื่องกับอีกสี่คนนะบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายนะฮะ พยายามจะมองหาเครื่องสั่นๆฮะแล้วตอนนี้ยังไม่สามารถสลับไปทางด้านของ teleport ได้ฮะจริงๆมันสลับได้ฮะแต่ยังคงใช้ teleport ไม่ได้จะติด cooldown นั่นเอง The Ripper เลือกที่จะเดินเช็คแล้วมีอีกาบินอยู่บริเวณม้าหมุนได้แล้วเครื่องเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง และตรงนี้เจอกับ Perfumer นักปรุงน้ำหอมฮะอีกหนึ่งคนอยู่บริเวณทางด้านของหลังบ้านสองชั้น แต่ว่าตรงนี้ The Ripper เลือกที่จะไล่ตามทางด้านของ Perfumer กันก่อนมีการฉีดน้ำหอมกันไปฮะปา Peeper กันมาฮะไล่บาจังหวะนี้แล้วสายหมอกฮะบอกเลยว่าโดนแน่นอนย้อนรอยกลับมา The Ripper ย้อนกลับมาเหมือนกันฮะแล้วตีเจ็บไปอีกหนึ่งครับ เอาแล้วครับผมอีกสามเครื่องเท่านั้นฮะ Survivor จะแก้เกมยังไงได้บ้างฮะ The Ripper ฮะพยายามล่อหลอกฮะเพื่อที่จะเอาสายหมอกให้ได้นั่นเอง ตรงนี้นักปรุงน้ำหอมยังไปไหนไม่ได้แล้วเดินมาจังหวะนี้แล้วโอ้โหแล้วตีหมอกไม่โดนสำหรับ Mobydick ทำลายแผงไม้กันไปก่อนฮะ แล้วนักปรุงน้ำหอมมาต้องเปย์ไม้เพื่อยื้อเวลาของตัวเองแล้วอย่างนี้มันใกล้เหลือเกินแล้วจะรอดหรือเปล่าแล้วโดนตบร่วงไปเลยฮะ เอาละครับผมต้องสลับ spell แล้วฮะ แล้วโอ้โหแล้วเครื่องเสร็จพอดีฮะ คือเห็นแล้วว่าเครื่องมันสั่นนะครับผมแต่ว่า รอจังหวะในการเปลี่ยน skill พิเศษฮะโอ้โหแล้วมันไม่ทันฮะ ไม่เป็นไรฮะยังคงเห็นรอยเท้ากันอยู่ อยู่แถวแถวบ้านสองชั้นตรงนี้รอยเท้าชัดเจนและมอบเลยหรือเปล่าฮะ โอ้โหแล้วรวบไปที่เรียบร้อยฮะเหลือเครื่องอีกตั้งสองเครื่องครับ แล้วยอมแพ้ไปที่เรียบร้อยฮะเกมนี้เหมือนจะเร็วเกินไปหรือเปล่าฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเกมที่สองให้เพื่อนได้ดูนะครับผมจะได้ดู movement ได้ดู skin ของตัว The Ripper ได้มากกว่านี้นั่นเองฮะ แล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันเกมที่สองฮะโอ้โหทั้งสองด่านนี้เจอแต่ด่านกว้างๆทั้งนั้นเลยฮะไม่ว่าจะเป็นสวนสนุกหรือว่าความทรงจำของ Leo ครับ ตรงนี้ The Ripper ฮะเดินหาผู้รอดชีวิตกันก่อนฮะสำหรับ skin นี่อาจจะมองยากนิดนึงฮะเพราะว่า The Ripper เนี่ยเขามีจังหวะที่เขาหายตัวได้ด้วยนั่นเองครับ มี skill หูเกิดขึ้นตรงนี้นะครับผม แล้วเหมือนจะเจอกับลูก้าฮะหรือว่านักโทษนั่นเองทำลายเครื่องเชื่อมต่อไฟฟ้ากันไปก่อนแล้วต้องทำลายแผงไม้กันต่อฮะ เอาแล้วครับผม The Ripper วาง Peeper กันไป ตรงนี้รอยเท้าชัดเจนอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ขวามือ The Ripper ไล่มาจังหวะนี้แล้วตกไปก่อนหนึ่งแผลครับผม เป็นทางด้านของ Prisoner ฮะหรือว่านักโทษของเราฮะโดนไปก่อนเป็นคนแรก The Ripper ฮะไล่ตามจี้ตูกันไปฮะระหว่างนี้ที่ยังไม่ได้หายตัวเพื่อนๆก็ดูทางด้านของ skin ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ใครได้ skin ดีแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันตรงนี้ไล่กันมาพับไม้หรือเปล่าพับไม้ยื้อเวลากันไปแล้วยังมีไม้อยู่อีกหนึ่งแผงฮะรอสายบอกแล้วตบรวบไปเลยครับผมโอ้โหแล้วมีคาวบอยอยู่ใกล้ๆด้วยฮะ ต้องระวังนิดนึงฮะจับหิ้วขึ้นมาก่อนฮะ แล้วเก้าอี้ไม่ได้ไกลมากฮะอยู่บริเวณกลางกลาง map นั่นเอง เดินกันมาจับตั้งมัตสั่งกันไปครับผม แล้วจะเข้าเลยหรือเปล่าฮะสำหรับคาวบอยไม่มี skill หูเกิดขึ้นนะ น่าจะฉีกหนีไปไหนแล้วฮะ ส่วนทางด้านของแพทริเซียฮะหรือแม่มดสาวเนี่ยอยู่บริเวณทางด้านของโรงงานใหญ่นั่นเองครับ พยายามเดินฮะแล้วก็วาง peeper โซนเอาไว้ครับผมเวลาใครเขาเข้ามาจะได้มองเห็นนั่นเองตอนนี้เครื่องถอดรหัสเสร็จไปแล้วสองเครื่องฮะ skill หูเกิดขึ้นน่าจะเป็นของแพตตี้แพทริเซียฮะ The Ripper ฮะเวลาหายตัวก็จะมองยากนิดนึงครับ แล้วก็ตรงนี้จะเข้ามาหรือเปล่าตีสายบอกกันไปแต่ก็ไม่โดนสำหรับ Mobydick เอาละฮะแล้วนักโทษนะครับผมเข้า phase ที่สองไปที่เรียบร้อย พยายามที่จะเดินฮะแล้วก็ตกไปก่อนแล้วจังหวะนี้ไม่โดนเก้าอี้ฮะ ช่วยกันขึ้นมาไปที่เรียบร้อยแต่ว่าไม่มีทางด้านของไทเทนเนอร์ The Ripper ไล่ตามจี้ตูกันต่อ ยังไงล่ะครับผมตัวแม่มดสาวพยายามที่จะบล็อก damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมส่วนทางด้านของ The Ripper ฮะไล่ตามคนดีคนเดิมแล้วโอ้โหแล้วโดนสับไปหนึ่งทีมีคาวบอยมาดึงทางด้านของ Prisoner เข้าไปได้นะครับผม แล้วมาตรงนี้ยังไงฮะกระโดดข้ามแม้กันไปวาง peeper กันมาก่อนฮะ พยายามจะหาพยายามจะเอาคนเดิมเพราะโดนอีกรอบเดียวเขาตายแน่นอนแล้วตรงนี้มีการแอบแอบกันอยู่แล้วยังไงเข้ามาต้องตีหรือเปล่าแล้วตีเข้าไปแล้วบอกเลยว่าร่วงแน่นอนฮะ เป็นนักโทษร่วงไปก่อนแล้วเป็นแม่มดสาวโดนตีไปอีกหนึ่งแผลด้วยครับ จะเข้ามาดึงตรงนี้ได้หรือไม่แล้วเข้ามาโดนสาบไปอีกหนึ่งแล้วตีจังหวะนี้ก็ไม่โดนฮะ The Ripper วาง Peeper กันไปก่อนฮะแล้วจะยกขึ้นมาหรือเปล่ายกขึ้นมาฮะขาบอยมาอยู่ไกลๆแล้ว Mobydick ยังไงจับหน้าเก้าอี้ไปเลยฮะบอกเลยว่าบินแน่นอนฮะเหลือสามเครื่องกับอีกสามคนแล้วครับ มีคาบอยแล้วก็มีแพทริเซียฮะอยู่ใกล้ๆฮะ เหมือนเขาจะวิ่งมาลายเดียวกันนะแพทริเซีย เหมือนจะหายอีกแล้วครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราตามทางด้านของคาบอยก็ได้ฮะคาบอยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างป่วนมากๆฮะ แล้วตรงนี้เดินเข้ามาจะตีบ่อทะลุแล้วโดนหรือเปล่าแล้วมันไม่โดนฮะ ทำลายแผงไม้กันไปฮะโอ้โห step ของคาบอยไม่ธรรมดาเหมือนกัน The Ripper ฮะกำลังจะหายตัวในไม่ช้านะครับผม แล้วสายหมอต้องรอเกือบเกือบสิบวินาทีข้ามหน้าต่างไล่ตามกันก่อนนะครับตรงนี้จะซ้ายหรือขวาแล้วเบื่อจะเลือกขึ้นบันไดด้านซ้ายกันไป The Ripper ไล่ตามจี้ตูกันมาแล้วตีสายบอลแล้วไปติดโอ้โห ไปติดบันไดขั้นสุดท้ายพอดีฮะน่าเสียดายจริงๆครับ The Ripper ฮะในชุดอัศวินพงไพรฮะ ไล่กันต่อฮะบอกเลยว่า skin นี้ค่อนข้างมีความสวยงามมากๆแถมเป็น skin ฟรีด้วยฮะ ข้ามหน้าต่างจังหวะนี้คือไล่ไม่ทันฮะ วาง Peeper แล้วก็โดดข้ามหน้าต่างกันก่อน มาแล้วครับผมเหวี่ยงแซ่อีกแล้วเหวี่ยงทุกทีไม่เห็นดึงโดนสักทีฮะ เอาละครับผมอัศวินพงไพรของเราจะเก็บได้หรือเปล่าตอนนี้เหลือสามคนกับอีกสองเครื่องแล้ววิ่งวนๆติดติดจังหวะนี้แล้วตีไม่โดนอีกแล้ว Mobydick แล้วพับมาอย่างนี้บอกเลยว่าโดนแน่นอนฮะ คาบอยฮะโดนไปหนึ่งแผลนะครับผม โอ้โหต้องเร่งไม้เร่งมือแล้วฮะสำหรับ The Ripper เพราะว่ามันเหลืออีกแค่สองเครื่องเท่านั้นแล้วครับ แล้วตรงนี้วาง Peeper ไปก่อนแล้วรอเหมือนจะพับไม้ฮะแล้วสายหมอในมือยังไม่พอแล้วเข้ามาจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมเป็นคาวบอยฮะร่วงเป็นคนที่สองครับ จับหิ้วขึ้นมาเก้าอี้ไม่ไกลครับผม เดินย้อนรอยกลับมากันก่อนนะครับแล้วก็จับนั่งเก้าอี้กันตรงนี้กันไปเลยครับบริเวณมุม map แล้วเครื่องไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวต้องย้อนกลับมาทำลายแผงไม้กันก่อนฮะไม่งั้นเขาจะโดนเอาสปรินกันได้นั่นเองครับ The Ripper ฮะพยายามจะดูเครื่องนะครับโอ้โหแล้วเครื่องไกลจังเลยฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน spell ฮะเป็น teleport แล้วกันนะครับผม จะได้ไล่ละโอ้โหแล้วเสร็จแล้วอีกหนึ่งเครื่องครับ แล้วตอนนี้หายตัวไล่เลยครับผมมี skill หูเกิดขึ้นใกล้ๆแล้วเบื่อจะเป็นนักกายกรรมแล้วตีสายบอลไปก่อนโดนไปหนึ่งแผลเอาละครับผมโดนลูกบอลไฟก็จริงฮะแต่นักกายกรรมจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมยังไงฮะทำลายแผงไม้กันไปก่อนนะครับผม แล้วตรงนี้พับแผงไม้เพิ่มเติมกันไปทำลายไปก่อนนะครับผมพับได้ผมก็พังได้ครับเดี๋ยวต้องย้อนรอยกลับมาดูฮะไม่รู้ว่าทางด้านของแม่มดสาวจะเข้ามาช่วยหรือเปล่าฮะ มี skill หูเกิดขึ้นนะครับผมแล้วหายไปแล้วเหมือนจะไม่ช่วยแล้วฮะตรงนี้ น่าจะแอบถอดรหัสอยู่ตรงไหนแล้วครับผมนักกายกรรมอยู่ไหนกันเอ่ย พยายามจะเดินหาฮะ skill หูก็หายไปแล้วด้วยครับผมเอาแล้วครับผม เหลืออีกแค่เครื่องเดียวเท่านั้นฮะ และตอนนี้ skill teleport พร้อมที่จะใช้งานแล้วเราเจอเหมือนจะเป็นนักกายกรรมอยู่บริเวณด้านหน้าแล้วแพททีเซียหรือแม่มดสาวอยู่ด้านซ้ายมือของเรา ต้องไล่ไปก่อนฮะไม่งั้นเขาจะถอดรหัสกันได้เข้ามาใกล้ๆตีสายบอกเข้าไปแล้วโดนไปด้วยฮะ เอาละครับผมต้องเดินมาดูตรงนี้กันก่อน มาหรือเปล่าแล้วนักกายกรรมอยู่ตรงนี้รอยเท้าชัดเจนมากๆฮะไล่กันมาแล้วเหมือนจะไม่ทันหรือเปล่าแล้วโดน stun ไปเลยฮะคือในใจก็คิดอยู่แล้วว่าเหมือนจะไม่ทันนะโอ้โห แล้วเข้ามาตีในไม้แบบนี้บอกเลยว่าเรียบร้อยฮะสำหรับ The Ripper ตรงนี้ก็ยังคงตามรอยเท้ากันอยู่ฮะรอยเท้าชัดเจนมากๆฮะแล้วเหมือนมีรอยเท้าขวามือน่าจะเป็นทางด้านของแม่มดสาวมาหรือเปล่าตรงนี้สายบอกอู้หูแล้วโดนสาบสาบไปก่อนฮะ โดน stun กันไปแบบยาวๆนิดนึงฮะสำหรับ Mobydick แล้วตรงนี้ไล่ตามกันต่อฮะ The Ripper ยังไงล่ะครับผมกับแม่มดสาวกับสาบหนึ่งตรงนี้ไม่สามารถที่จะตีสายหมอกได้ต้องรอ cooldown กันก่อนทำลายแผงไม้กันไปแล้วก็โดนข้ามมาจังหวะนี้ยังไงฮะ แพททีเซียนะครับผมพยายามจะวิ่งเอาตัวรอดแล้วทางโล่งๆอย่างนี้สายหมอกในมือจะตีได้หรือเปล่าแล้วตีเข้าไปเรียบร้อยร่วงไปเลยฮะ แล้วตรงนี้เห็นเครื่องสั่นๆอยู่ไกลๆแล้วผม จับนั่งวางที่เก้าอี้แล้วเดี๋ยวผมจะทำการ teleport กันไปเลยฮะ teleport เข้าไปแล้วจะเจอหรือเปล่าแล้วอยู่ตรงไหนแล้วครับผม รอยเท้าจะวิ่งเข้าสู่บริเวณบ้านเลยครับ เอาละฮะการเก็บสี่สำหรับเกมนี้ไม่น่าจะยากแล้วฮะ นักกายกรรมพยายามจะเข้าไปช่วยแม่มดสาวแต่เหมือนว่าจะไม่ทันหรือเปล่าหมอกในมือ The Ripper นี่สั่นไปหมดแล้วตีเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผม เก็บสี่ได้อย่างสวยงามนะครับ เอาละฮะนี่ก็คือเป็นการรีวิวฮะ skin อัศวินพงไพรของ The Ripper นั่นเองฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือใครได้แล้วหรือใครยังไม่ได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยวันนี้จากลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ